สนับสนุนรายการโดย บริษัท บีดีไอกรุ๊ป จำกัด โรงเรียนไทยไต้หวันบีดีไอเทคโนโลยี โทรศัพท์ 02 377 3101-2
ความงดงามของสายน้ำใสราวกับมรกตที่แทรกตัวอยู่กลางผืนป่าธรรมชาติ สะท้อนถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าภาคใต้ได้เป็นอย่างดี และที่นี่ครับคือหมุดหมายสำคัญของนักเดินทาง Wheel Go ในวันนี้ครับผมอยู่ที่สระมรกตจังหวัดกระบี่ครับ
โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี โรงเรียนแรกและโรงเรียนเดียว ที่เปิดสอนด้านโมดีไซน์ พื้นฐานการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ก้าวสู่อุตสาหกรรมยานยนต์อย่างมีศักยภาพ ได้ฝึกปฏิบัติงานจริงในโรงงาน ชื่อดังอันดับต้นๆ ของเมืองไทย เรียนดีมีงานรองรับ 100%รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ โทร 023373101-2 โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี โรงเรียนแรกและโรงเรียนเดียว ที่เปิดสอนด้านโมดีไซน์ พื้นฐานการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ก้าวสู่อุตสาหกรรมยานยนต์อย่างมีศักยภาพ ได้ฝึกปฏิบัติงานจริงในโรงงาน ชื่อดังอันดับต้นๆ ของเมืองไทย เรียนดีมีงานรองรับ 100%รับสมัครนักเรียนใหม่แล้ววันนี้ โทร 023373101-2
สวัสดีครับ Wheel Go ในวันนี้ครับผมยังอยู่กับความงดงามของจังหวัดกระบี่ครับและสถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมชื่นชมความงดงามในวันนี้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าน้ำสวยและใสมากๆครับต้องบอกว่าน้ำใสมากๆเลยฮะนี่แค่บริเวณทางเข้านะฮะจากจุดนี้ฮะตอนนี้ผมอยู่บริเวณปากทางเข้าสู่สระมรกตนะฮะซึ่งจากจุดนี้ด้วยระยะทางอีก800 เมตรฮะไปเที่ยวกัน และจากปากทางเข้านะถึงบริเวณสระมรกตด้วยระยะทาง 1 กิโลเมตรนะฮะต้องถือว่าสบายมากๆนะฮะเพราะที่นี่เองนะฮะได้จัดทำเส้นทางสำหรับเดินสำรวจธรรมชาตินะซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่าเขียวครึ้มไปด้วยต้นไม้มีความสดชื่นมากๆ ดังนั้น 1 กิโลสำหรับการปั่นวีลแชร์นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ชิลมากครับ มรกตแห่งนี้นะครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดกระบี่ครับเพราะด้วยความสวยงามของสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นกลางป่า มีสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่มีน้ำใสเป็นสีเขียวอมฟ้า เปลี่ยนสีไปได้ตามวันเวลาและสภาพแสงที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันครับ โดยสระมรกตแห่งนี้นะครับกำเนิดมาจากธารน้ำอุ่นตามธรรมชาติ ในผืนป่าที่ราบต่ำภาคใต้ เป็นน้ำพุร้อนที่มีลักษณะเป็นสระน้ำที่มีอุณหภูมิของน้ำประมาณ 30-50 องศาเซลเซียส ต้องถือว่ากำลังสบายๆสำหรับการเล่นน้ำเชียวครับ และสำหรับสถานที่แห่งนี้นะฮะต้องถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ครับที่มีความสวยงามที่สร้างสรรค์โดยธรรมชาติอย่างแท้จริงครับสำหรับสระมรกตนะครับและที่สำคัญครับสำหรับเพื่อนผู้พิการเองที่ต้องการที่จะเดินทางมาชื่นชมความงดงามของที่นี่ ต้องถือว่าสะดวกมากๆครับที่นี่ได้จัดทางเดินสำหรับสำรวจธรรมชาตินะซึ่งเป็นทางปูนตลอดทางระยะทางประมาณ 1 กิโลถือว่าปั่นสบายๆมากๆครับ Wheel Go ในวันนี้ฮะผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ